สวัสดีครับ สวัสดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ห้องผู้กองลูกชาวนาครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเป็นประจำคือเก่าครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเจ้าคุณปู่ครับ หลังจากที่ปลุกเจ้าคุณปู่หลับจากการหลับไหลมาเป็นปีหนึ่งก็เคลื่อนย้ายเจ้าคุณปู่มาที่อู่ครับ มาที่อู่เพื่อทำการฟิตเครื่องใหม่ครับ โอ้ เครื่องลมไหลพี่น้อง ฟิตเครื่องใหม่ ก็มาเบิ่งว่ามื้อนี้เราสิเบิดค่าใช้จ่ายหลายปานใดครับกับเครื่อง หก บี บี หนึ่ง ครับ กับไอ้เครื่องใหม่ อ่ะ ขอตรวจสอบไปยังทั้งที่อู่ครับ โอ้ งานทางสร้างเพิ่นก็หลายครับ อ่า เบื้องต้นเพิ่นก็ โอ้ ทำการยก ยกเครื่องไปแล้วครับ ยกเครื่องออกไปเรียบร้อยแล้ว เอาผ้าคลุมไว้ช่วงนี้ฝนก็ตกดูครับพี่น้อง ก็เอามาคลุมไว้เดี๋ยวน้ำเข้าเครื่อง ตรวจสอบข้างในหัวเก๋งเบิ่ง ก็บ่สิบักมีอุปกรณ์บางอย่างเพิ่นก็ยังรื้อแล้วก็ <laughs> ไว้หน้าเก๋งนะครับเนาะ ทั้งอู่เพิ่นก็ยังว่ามันรก ก็เลยเอารื้อหน้าเก๋ง วันนี้ก็มาเบิ่งว่าเราสิมีค่าใช้จ่ายในการฟิตเครื่องเจ้าคุณปู่ หก บี บี ใช้งบประมาณหลายปานใด ทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่ารถเรานี่ยังว่าล่ะ ปลอกแหวนลูกสูบมันพังหน่อยพังหลายจั่งใดก็เบื้องต้นคร่าวๆของเจ้าคุณปู่ผม <laughs> ครับสวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับ อ่ะ นี่ อ่า ช่างวีระครับเจ้าของอู่เราก็เป็นนายช่างผู้ชำนาญการครับ อ่ะ ขอเบิ่งครับ อ่า ในส่วนนี้ก็ นี่ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นผมก็บ่มีความรู้ น่าจะเป็นฝาสูบครับ ฝาสูบ ฝาสูบ อ่ะ เข้ามาตรวจสอบข้างในเฮ็ดหยัง โอ้ คูโบต้า สามสิบหก แอล อ่ะ นี่เป็นกระบอกสูบครับ กระบอกสูบ นี่อุปกรณ์ที่ทั้งเขา อ่า ทั้งช่างนี่เพิ่นให้เราซื้ออุปกรณ์นี่ครับ อ่า นี่บอกสูบ ฝาสูบกระบอกสูบ เพิ่นให้เราซื้ออุปกรณ์เองทั้งหมดเลย เพิ่นเอาแต่ค่าแรง ค่าแรงนี่ก็คิดอยู่กระบอกสูบละพันครับ นี่เป็นบอกสูบตัวเก่า แหวนกะหักใหม่ครับ เป็นของบ่ดี ทางช่างแนะนำว่าให้ซื้อตัวดีไปเลย มันก็บ่ได้เฮ็ดดุ มีการใหม่ มีการแตกของแหวนครับ อ่ะ กำลังเขาก็มีหกสูบ เขาก็เปลี่ยนไปสูบหนึ่ง พอมัน มันใหม่ แล้วก็แหวนหักครับ นี่อีกห้าสูบ อีกห้าสูบก็ในภาพที่พอใช้ได้ เขาก็ยังว่าเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเฉพาะแหวนครับ เปลี่ยนตัวใดหักเขาก็เปลี่ยนครับ เอ่อ กระบอกสูบนี่มันมีราคาอยู่ เก้าร้อยหกสิบบาท กับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ทางลุงว่าใส่ของดีไปเลย พันหกร้อย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาท นะครับ ใส่ตัวใหม่ไปเลย แล้วก็สิมี เราซื้อมาอีกก็สิมี ประเกนฝาสูบประเกนฝาสูบนี่ใส่อยู่แผ่นหนึ่ง เก้าร้อยครับเก้าร้อยสิบบาทประเกนฝาสูบ ประเกนประเกนยังไงประเกนประเกนแข็งที่นี่ครับแรงอัดแผงนี่ตัวหนึ่ง ราคาอยู่ร้อยหนึ่ง แล้วก็สิเปลี่ยนฝา ยางฝาวาล์ว ประเกนไอดี ประเกนไอดีนี่สิอยู่ แปดสิบบาทร้อยบาทบ่เกินนี้ครับบ่บ่ ราคาบ่สูง อ่าผมซื้ออะไรตรงนี้ทั้งหมดมีอยู่ สิบเอ็ดรายการครับสิบรายการอยู่ราคาอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า บาท นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบห้า บาท ตีไป หมื่นสองพัน แล้วครับตอนนี้ ที่เขาต้องค่าใช้จ่ายเขา อันนี้เครื่องก็ มาเปิดเบิ่งให้เขาเจ้ารื้อไปแล้วก็เอาฝาปิดไว้กันน้ำเข้าไปครับ ก็นี่ทางช่างเพิ่นก็บ่ได้เอา ให้เราจัดหาอุปกรณ์เองครับซื้อมาอยากได้ตัวดีตัวแพงเราซื้อเองแต่ทางช่างเพิ่นเอากระบอกสูบละ หนึ่งพัน บาทครับก็ก็สิ มีการเช็คนั่นเพิ่มนี่เราก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวผมไปซื้อตัว วาล์ววาล์ว ไอ ดี หก บี บี นี่ตัวละสองร้อยห้าสิบครับ มันทั้งหมดหกตัวก็เป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ วาล์ว ไอ ดี วาล์วไอเสียก็ตัวสำคัญครับสองร้อยห้าสิบบาทหกตัว หนึ่งพันห้าร้อย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น แล้วก็ปอกวาล์ว ไอ ดี วาล์วไอเสียตัวละเก้าสิบบาทสิบสองตัวครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่พันแปดสิบ บาท รวมกับเฮาไปเฮ็ด ไปกึ่งฝาสูบครับกึ่งฝาสูบกึ่งฝาสูบไม่ตีปอกไม่ เบิดอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ตอนนี้คร่าวๆเฮาก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ สองหมื่น หมื่นสอง บอกประมาณหมื่นเอ็ดประมาณสองหมื่นสาม สองหมื่นสี่แล้วครับตอนนี้เฉพาะค่าอ่าอุปกรณ์อะไรที่เขาซื้อมานะครับ สองหมื่นเอ็ด สองหมื่นสอง ก็รวมค่าสร้างเข้าไปอีกค่าสร้างลุงก็ หกพัน เจ็ดพัน ประมาณสามหมื่นสอง สามหมื่นสองนี่คิดว่าก็น่าจะยังบ่ บ่ตกผลึกกันทีเดียวนะครับก็สิมี ก็สิมีแต่งผมก็สิเช็คระบบไฟเพิ่มเติมเช็คนั่นเช็คนี่ติดไฟ ก็คร่าวๆน่าจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าบ่บ่ขาดครับกับ การทำเครื่องใหม่เจ้า หก บี บี ครับ หก บี บี หนึ่ง ทำเครื่องใหม่เจ้าคุณปูโอ้ คือมันรวมหลายอันนี้น่าจะบ่เชื่อบ่น่าแม่นดอกอันนี้เพิ่นสั่งเพิ่นมารวมกันซื้อกล่องอิหยังบุ ครับ ก็สิคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ค่าใช้จ่ายเรา คนที่ว่าจะ ฟิตเครื่องใหม่ก็ ก็ต้องเตรียมเงินไว้เติบนึงอะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าอยู่สองหมื่นกว่าบาทบ่แม่นนะครับ แกะออกไปรื้อออกไปพังไปเรื่อยครับพี่น้อง ตัวนั้นเสียแน่ตัวนี้เสียแน่ทั้งรื้อทั้งเห็นครับทั้งรื้อทั้งเห็น ทั้งรื้อเห็นเขาก็ มันเสียแล้วก็ต้องเพราะได้เก็บมันแก่แล้วครับแก่เครื่องแล้วมันเห็นก็ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ก็ต้องเตรียมงบสำรองไว้นะครับ สามหมื่นถึงสามหมื่นห้าเนี่ยตรงนี้แน่ๆครับสามหมื่นถึงสามหมื่นห้า อย่าไปคิดว่ามันดิ ถูกครับ เพราะว่าเขาเฮ็ดอ่ะอ่ะนี่ที่ผมเฮ็ดที่โรงกลึงครับที่ว่าเบิดประมาณหมื่นไอ้เจ็ดพันห้าร้อย มีอัดปอกตีบ้า อย่างเนี่ย อัดปอกปาดหน้าฝาสูบอ่ะตัวนี้หมดอยู่ประมาณเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับโดยเอ่อช่างที่จะอ่าชัยภูมิครับเฮ็ดให้ครับ อ่ะเฉพาะตัวนี้ก็หมดไปเจ็ดพันห้าแล้ว อ่ะแต่เครื่องผู้ใดบ่หลวมหลายบ่หยังหลายก็คงจะเสื้อสูบบ่หลายก็คงบ่ได้เบิดหลายแล้วครับแต่ของผมเจ้าคุณปู่อายุกับอานาก็ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบปีครับก็พังหลายครับ ก็ต้องทำการบูรณาการยกเครื่องชุดใหญ่นะครับ ก็ต้องมีทุนสำรองครับยิ่งรื้อไปยิ่งเห็นจุดเสียครับยิ่งเห็นจุดเสียจุดพังเขาก็ต้องซ่อมไปเรื่อยครับ อ่าฝากสำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าจะเฮ็ดเครื่องใหม่ครับของ หก บี บี ถ้าผมเบิ่งในคลิปเนี่ยก็ยัง หน่อยครับที่คนจะเอาคลิปหกเฮ็ดเครื่อง หก บี บี ลงมาว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าใด ก็เว้าสู่พี่น้องฟังคร่าวๆก็ ก็ประมาณนี้ครับหกเป็นหกรุ่นเก่าครับ ผมว่าจะ ผมว่าจะติดเทอร์โบ ก็ทางสร้างเพิ่นกับมาแนะนำครับเพราะเป็นเครื่องรุ่นเก่าเนาะครับเนาะเป็นเครื่องรุ่นเก่าฝาสูบแหวนพวกนี้มันจะทะลุครับเพิ่นว่ารุ่นเก่าบ่แนะนำ แนะนำให้แค่ฟิตเครื่องใหม่ ฟิตเครื่องใหม่ก็พอ ถ้ามันบ่แฮงดีก็ เพิ่มสโลว์ครับเพิ่มเป็นสโลว์ เพิ่มสโลว์ก็ซอยได้หลายในระดับหนึ่ง นี่ครับค่าใช้จ่ายเบื้องต้นโอ้ปวดหัวเลยพี่น้องค่าใช้จ่ายก็ ล่อไป โอ้ลืมอีกตัวหนึ่งครับฝาสูบอีกพันกว่าบาทครับ กระบอกสูบอีกพันกว่าบาทบาทแด เนี่ยเห็นว่าค่าใช้จ่ายเขาก็หลายเติบอยู่ ก็ที่ได้ ตัวที่ได้ลงให้ลงหน้าตัวที่ได้ หาเงินเนี่ย โอ้ลงทุนไปหลายพี่น้อง มันก็มีข้อดีข้อเสียครับกับอาชีพ อาชีพเฮา แม่นว่าหาเงินคล่องหาเงินง่ายเวลาซ่อมเวลามันก็พังหลายกันเด้ ถ้าได้ซ่อมนะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องพากแล้วล่ะ ซ่อมก็ซ่อมหนักคือกัน อย่าไปคิดเอาตอนว่ามันได้ตอนมันพังน่ะ มันก็ซ่อมหนักเป็นเงาตามตัวคือกัน แกไปคิดคนเฮาคิดว่าหม่องมันได้หม่องมันได้ หม่องมันต้องจ่ายล่ะเว้ยนะโอ้ปวดหัวเลยครับพี่น้องเอ้า ก็ หากให้พี่พักน้องนี่ล่ะคนที่อยากเฮ็ดเครื่องใหม่ของหก B หก บี บี หนึ่งนะครับเด้อก็ค่าใช้จ่ายอยู่ สามหมื่น กว่าบาท ก็ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังของผู้กองลูกชาวนาครับมีหยังก็อย่ากด มีหยังก็อัปชีพี่น้องให้เบิ่งเรื่อยๆครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาด